หมับค่ะสวัสดีครับ ดีโอ โอเคครับวันนี้ก็วันจันทร์นะ ตอนนี้อ่าสิบเอ็ดโมงสิบสามแล้วก็แอบเป็นเด็กสายนิดนึง สายประมาณ สิบ นาทีนะฮะ โอเค ตอนนี้มาอัปเดตอาการขากันสักหน่อยดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือไม้เดียวแล้วนะฮะ ตอนนี้ใช้ไม้เดียวแล้วก็ใช้ขาซ้ายขับนะครับ ให้ดูแผลแบบว่าแป๊บหนึ่งแล้วกัน แผลของพี่ดิวตอนนี้เหมือนก็เอาแม็กมาแม็กแม็กแม็กรัวๆดูดิ Oh no Oh no โอ้ยเสียว ให้ดูแค่นี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเนี่ยขับรถไปออฟฟิศแหละ ก็เดี๋ยวขับขาซ้ายเอาครับ ขวาร้ายซ้ายดี ก็ขวาร้ายซ้ายดีจริงๆอะตอนนี้ ไปฮะ ใช้ซ้ายขับรถเออหลายคนก็น่าจะขับรถได้อยู่แล้วนะ ซ้ายขวาก็คือใช้ได้หมด เดี๋ยวไปออฟฟิศเลยแล้วกันไปนี่มาอยู่ออฟฟิศแล้วอยู่กับดีมฮะนั่งดูดบุหรี่กันอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือดีมเครียดดีมกำลังมาสารภาพกับพี่นะครับว่าคลิปไม่เสร็จเป็นเพราะอะไร
เป็นเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอานี่มึง
มันกี่ขั้นได้มันกี่ขั้น
มึงด่ากูปะเนี่ย
ด่าผมด่าผมด่าด่าด่าตัวเอง
อ๋อด่าตัวเอง
เซ็งยังเซ็งอยู่
อ๋อแต่คลิปไม่เสร็จ เครียดไงเล่นติดเล่น
ดีเล่นดีเล่น
อ๋อติดเล่นเกมหรืออะไร
ไม่ไม่ได้เล่นเกมด้วย ตัดตัดตัดอยู่ปุ๊บเดี๋ยวต้องไปเอาดูดคลิปนี้มานะขอนั่งดูดดูไปเรื่อย
กลัวไปตรงนี้แหละ
เพลินไปเรื่อยเลย
เปิดพงเปิดเพลงอะ
ใช่กว่าจะกลับออกมา
รอไปครึ่งชั่วโมง
นาน
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีไปอีกแบบครับเป็นการหาความรู้ใส่ตัวนะอ่าเป็นการดูคลิปคนอื่นดูแบบว่าตัวอย่างอะไรอย่างนี้แหม หล่อเลย อยู่ๆก็หล่ออยู่นี่ นี่แหละเท่านี้แหละวันนี้อันนี้ดิวซื้อชาเขียวกับก๋วยเตี๋ยวมากินนะครับผม พี่ครับเครื่องเจ็ดเขาเมื่อไหร่จะเลิกอะครับ
อะไรนะครับ
เครื่องเจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่องนู้นนะครับพี่
เขาเขาเขาเป็นงานแป๊บเดียวครับน้องใจเย็นใจเย็น
โอ้เนี่ยพี่ผมรอปริ้นเนี่ยผมรอไปทำเอกสารเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยพี่
น้องใจเย็นครับเดี๋ยวเขาจะปริ้นแป๊บเดียวปริ้นเรื่องไอ้นั่นกฎหมายออดิชั่นใหม่
โอ
เดี๋ยวเขาเต้น
เคโอเคออดิชั่นเหรอ
ออดิชั่นใหม่ใจเย็นครับน้อง
อันนี้จะไปเอาเอกสารไปทำเรื่องกัญชาต้องสแกนเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วก็เซ็นสำเนา
มาเซ็นเอ้ยทำให้
โอเคคือจะทำให้มันแบบว่าอยู่บนดินละ
อ๋อ
อ่าจะทำให้มันทำให้มันถูกให้มันควร
ทำถูกต้อง ใช่
เออ
เขาเรียกว่ามีของดีจึงอยากจะส่งต่อ
เฮ้ย
ของจริงนะหลายหลายที่นะกล้าการันตีเลยว่าของเราดีจริง
นะ ใช่หลายๆคนได้ได้ลองมาแล้ว
ไอ้ดิว
อ้วกแตก
โอ้ยอันนี้เปล่าเมาเหล้าเปล่า
มึงมึงมึง
มันทั้งสองอย่างกันแหละ
เออเออ
ผสมมึงผสมไอ้เหี้ยเออ
มันไฮบริดไงถ้าเจอของริ้วไปแม่งอ้วกแตกเลย
โอ้
เมาจริง
อยากจะบอกน้องๆนะครับผมที่กำลังเริ่มหรือว่าอยากจะลองอะไรเงี้ยรู้จักมันให้จริงก่อนว่าใช้มันเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรสูบเพื่ออะไร
อ่า เออเออใช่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 
มันมีประโยชน์ของมันมีประโยชน์ของมันนะครับแล้วต้องหาร้านที่เรารู้จักหรือว่าที่รู้แน่ใจว่ามันสะอาดจริงๆดีกว่า
ใช่ เออใช่
จริงๆเว้ยเพราะว่ากัญชาเป็นต้นไม้ที่เราพยายามจะไม่ให้มันโดนน้ำใช่ไหมล่ะ
อ่า
เรามันไม่โดนน้ำมาทั้งสี่ห้าเดือนนะสามสี่เดือนเนี้ยเลยต้องอากาศหรืออะไรเงี้ย indoor จะเฟี้ยวกว่า
ใช่มันต้องปลูกด้วยแบบ indoor stadium สูงมาก
เลี้ยงในห้องแอร์เลี้ยงเหมือนหมาเอาง่ายๆ
เออเลี้ยงดีอ่ะเลี้ยงดีก็สะอาดอ่ะเลี้ยงไม่ดีก็ฝุ่นเยอะอะไรอย่างนี้เออก็เป็นตามไอ้นี่ไปเหมือนกับอ่าอาหารแหละถ้าอย่างผักอย่างอะไรอย่างน้อยเราก็ยังได้ล้างก่อนกินนะเออ
จริง ใช่กัญชาล้างไม่ได้นะ
ล้างไม่ได้ก็จะล้างไม่ได้เดี๋ยวความเมาหายหมด
เพราะฉะนั้นมันต้องต้องต้องสะอาด
ใช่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 
รอตามชมเร็วนี้ใช่ไหมเนี่ย
เร็วๆนี้อีกไม่นานจะเร่งให้เร็วที่สุดอ่า นี่แหละเท่านี้แหละวันนี้อันนี้ดิวซื้อชาเขียวกับก๋วยเตี๋ยวมากินนะครับผม
ใจ
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมนะทำกับพี่อย่างเงี้ย
แค่วางของเฉยๆอะ
เออวางของแล้วก็แบบปัดไม้เท้าใส่แก้วชาเขียวให้ตกใส่กูเฮีย
เลยนะครับโอ้โหทุกคนไอ้น้ำทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ ห้ามคิดว่ามึงอยู่นี่นานแล้วมึงทำนี้อะไรก็ได้เหรอเขามีแก้ใส่มึงใส่พื้นเหรอ
กินชาเขียวใส่พื้นเหรอเนี่ย
ใครทำไม่ มึงทำน้ำหรือน้ำทำ
ไม่ ดูดิตัวเองทำได้แบบไม่ ดูดิโอ้ มึงจะเหยียบทำไมแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูอยากทำงี้มานานแล้ว
โอ้ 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 งานเหนียว งานเหนียว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วในวันที่คุณแย่ครับยังมีคนที่แย่กว่าคุณเสมอ
ใช่
เนี่ยอย่างคนนี้แหละ
ดูเขาเป็นตัวอย่างนะครับ
ขอโทษนะเว้ยนะพ่อ แต่หนูอดไม่ได้จริงว่ะ มันแบดเกินอ่ะ
เลยเนี่ย ไม่กูหมายถึงลุงผ่องเหรออ๋อลุงผ่อง
สภาพของคนเลี้ยงลิง
มีปั่นมอเตอร์ไซค์ป่ะครับวันนี้
โอ้
เฮ้ยมีปั่นยานนะครับ
มีมีมี
อ๋อปั่นยานด้วยเหรอ
จักรยานปีนปีนต้นมะพร้าวโชว์
พี่พี่ใส่ใส่หมวก
ไปดูนะฮะอันนี้คือแผนประกอบการร้านค้าครับ เออเจ๋งเจ๋งอันนี้คือไปเจอมาคนหนึ่งในเฟซเว้ยไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครนะครับแต่ให้ดูว่ามันจะมีแบบเอกสารตามนี้เราต้องมีแผนที่นะครับว่าจะขายที่ไหนอะไรยังไงแล้วต้องแบบว่าแล้วก็มีภาพตัวอย่างได้ให้ดูว่าแผนประกอบร้านค้าเนี่ยเป็นยังไงปั๊ด แอบงงอยู่นะเนี่ยนึกถึงตอนสมัยทำแบบกลอแล้วกยศเลยต้องส่งเอกสารเยอะๆแบบเนี้ยเนี่ยเป็นปึกเลยเนี่ย อ่ะมาฮะทำให้ถูกทำให้ควรใช่ไหมดีม
ใช่ครับ
ใช่คนเราต้องเป็นคนดีใช่ไหม
ได้ครับผม
นี่ฮะนะฮะเดินเอกสารให้เสร็จเราจะได้เป็นอิสระนะครับผม ถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วฮะตอนนี้ก็คือรอตรวจกันนะพี่นะสัมภาษณ์นะดีกว่าว่าไอ้อันยังไม่เคยสัมภาษณ์นะฮะ
ใช่
อ่านี่นี่สัมภาษณ์พี่นะ
สวัสดีครับ
พี่นะตอนนี้พี่นะเป็นตำแหน่งอะไรครับผม
ตัดต่อครับผม
นี่พี่นะเป็นคนคุมตัดต่อทั้งหมดนะครับแบบว่าคอยดูแบบน้องๆคอยสอนน้องๆที่มาใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือได้ทำหน้าที่น้าสมใจอยาก
โอ้โห อยากเปลี่ยนคนละ
เอออยากเปลี่ยนแล้วอยากเปลี่ยนเลยนะเป็นวัฒนธรรมของออฟฟิศก็คือจะเอาคลิปมาไล่ตรวจกัน
ใช่ครับ
อ่านี่เป็นคลิปของจอเอ้ยนี่คลิปของน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้คลิปของน้าอันนี้ก็จะเป็นคลิปของจอนะครับก็จะมีคลิปของดีมอีกแล้วก็มีคลิปของน้องพีก็มีคลิปของคิมอีกโอ้โหช่องวิดีโอน้าก็ตัด
ครับ ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็บอกข่าวเดียวคนดูนะครับว่าพี่น้ากำลังมี
มีลูกครับผมโอ้โห
นี่ น้องพี่เมีย
ใช่ครับ
คือคนเขารู้หมดแล้วแหละแต่กูอยากบอกเฉยๆ
อ้าวเหรอเฮ้ย
เอาไม่เคยบอกเหรอ
ไม่พี่
เอาตามช่องนี้ไม่เคยบอกจริงอ่ะ
อันนี้คือครั้งแรกนะครับใช่
เอ้าเหรอ อ่า
อ่า
คุณพ่อมือใหม่
ครับผม
มีเสื้อเด็กมือสองให้เช่านะ
โอ้
เช่ารายวัน
ช่างรายวันด้วยอุ้ย
<laughs>
มีหมดเลยพ่อองค์พ่ออ้อมมีหมดเลยให้เช่า
อุ้ยมีมีมีที่หัดเดินไหมที่หัดเดิน
จริงเหรอพี่
มีแบบว่า
นี่
ผมขอเลยได้ไหมอะพี่
เอาตรงๆกันนะ
เออตรงๆอ่ะเออ
ขอเลยแล้วกัน
เออ
ตรงๆอ่ะ
ลูกพี่โตพอดีพี่หรือว่าพี่อยากจะมีคนที่สอง
อ่า
ก็ลูกมึงอะไรคนที่สองกูอะ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 เออแล้วก็บอกด้วยนะว่าน้านี่ก็ตัดให้ช่องพี่ป้องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มแบบเหมือนจะเป็นช่องเดียวกันแล้วเสียงเสริงอะไรก็เริ่มเหมือนจะเหมือนกันละ
ก็ preset เดียวกัน
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตัดเองแล้วเหมือนแบบว่าทำโปรแกรมทำ preset ไปแล้วอะเอาคลิปโยนใส่ปึ้ง
เออ
render ห้า preset
ใช่ครับ
เสร็จเนี่ยแล้วก็มาหลอกเงินพวกกู
ซาวเดียวกันอะไรเดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็หลอกไป
เออ เออหลอกเงินพี่ป้องหลอกเงินพี่ดิวอ่า
เออไป
รู้ว่ามันทำง่ายโอเคทางนี้แหละก็เดี๋ยวขอตรวจคลิปก่อนแล้วกันเนาะยี่บอกกันนะ
อ๋อผมตัดคลิปดีมาก
อ๋อตัดคลิปดีอยู่ๆก็
อวยอวยตัวเอง
อยู่ๆก็เว้ย เออเก่งจริงเก่งจริงยอมรับยอมรับนี่วันนี้มีพี่ไนท์มารับด้วยโอเคฮะก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายก็เสร็จแล้วครับวันนี้ไม่มีอะไรทำแล้วก็ตรวจคลิปน้องไป ห้าหก คลิปช่วยกันตรวจนะไก่อาร์มลุมดูก็นี่แหละเดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกันมีอะไรจะให้แก๊งชาวแก๊งดูนะครับผมไปกลับบ้านแป๊บหนึ่ง
มื้อต่อมา
เมื่อวานเนี้ยก็คือพอดีแบบที่ว่าไม่ได้ถ่ายก็คือกลับไปบ้านแล้วมันนอนแล้วมันแบบเพลียๆเว้ยเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยสำหรับพวกตัดต่อเนี่ยคือวันจันทร์คือจะเป็นวันที่แบบว่าดุที่สุดเลยก็คือเป็นวันแบบตรวจงานส่งงานอะไรอย่างนี้เว้ยคลิปของอาทิตย์เนี้ยก็คือพวกพี่นาพี่จอพี่ดีมอย่างเงี้ยเขาตัดกันคนละสองคลิปเว้ยเมื่อวานเนี้ยก็เลยตรวจเยอะตรวจ ห้าหก คลิปเลยก็เลยเหนื่อยนะฮะเพลียก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับผมแต่ส่วนตัวดิบอกเลยนะครับว่าคนตัดเนี่ยหลายคนเขาอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมีแต่พี่น้าตัดพี่น้าตัดอะไรอย่างนี้ทุกคนตัดนะครับตัดหลายคนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะจะเป็นคนที่ตัดเยอะที่สุดด้วย skill ของน้าคือแบบว่าโหดจัดโหดที่สุดในบรรดาตัดต่อทั้งหมดลองมาจะเป็นแบบพี่จอนพี่จอนนี่ก็เซียนพี่จอนรู้จังหวะของพวกพี่ๆดีครับรู้จังหวะของพวกพี่ๆโอนาทุกคนว่าใครเล่นอะไรเป็นยังไงดีฮะส่วนน้องดีมนี่คือน้องเขากำลังหัดอยู่นะหัดกำลังแบบไต่เต้าอยู่นะครับผมเออและอยากจะบอกว่าคือเมื่อเช้าก็คือดิวตื่นมาแล้วก็ไปส่งเอกสารทำอะไรกับพี่ไนท์เสร็จหมดแล้วครับผมเคลียร์จบหมดแล้วทุกอย่างก็รอเลยนะครับรอว่าไอใบเนี้ยจะส่งมาเมื่อไหร่ไอใบที่เกี่ยวกับดอกจำปาเนี่ยจะส่งมาเมื่อไหร่นะฮะเราก็ไอ้นี่ไปก่อนเนาะโอเค นี่ วันนี้ให้ดูอะไรนี่เสื้อสวยไหมโคตรสวยนะ ก็คือว่าตั้งใจฮะตั้งใจนำเสนอเลยตั้งใจผลิตตั้งใจทำมากเพื่อให้แก๊งชาวซมฟ้าของเราทุกคนได้ใส่นะครับผมใครที่ยังแบบว่าไม่มีนะครับก็ไปสั่งกันได้ที่นู่นเลยเพจดีโอตอลั่นนะครับผม
แต่หมากัดผู้ใหญ่ดิ
โอ้ย
ไอ้ดิวไปเดินนำก่อนเลย
ในเนี้ย ฮะ
หมาไม่กัดคนขาเป๋ไปเดินไป
อ๋อไม่กัน
เออไป
ทำไมเพราะว่ามีไม้คอยตีมาอยู่
มึงมีไม้อยู่มันมันน่ากลัวไง
เดินตามขาเป๋
อ๋อ
ไป
คนหมาไม่กัด
เออ
โอ้ย
ไปไป ไป
เฮ้ยมึงเห่าอะไรกันวะ
รู้จักไอ้ดิวเปล่าดิวตีหมา
ครับบ้านดำครับ
มาถึงก็โปรโมทอย่างเดียวเลย
พี่ป้อง
เอาเยอะโดนนะ
อันนี้มาถ่ายตรงนี้เพราะว่าแฉะเหรอ
แชร์ตรงนั้นมันเป็นแบบว่าเป็นดินไงแล้วฝนตกหนักเมื่อคืนเมื่อเช้าด้วย
อ๋อ อ๋อ ใช่เมื่อกี้ด้วย
เออ
เมื่อกี้ก็ซ้ำด้วยโอ้ยวันนี้มีคนใส่เสื้อสวยอีกอะ
นี่
ใช
นะ
่
ดีโอสตอลุ่งนี่หว่าดีโอสตอลุ่ง
สวยไม่ไหวเฮ้ยทำไม ดูดูเล็กเล็กไปว่าอันนี้
ไม่เล็กดูอยากใส่เสื้อตัวเล็กแล้วก็เลยขอใส่
นี่คนมันจะผอมอ่า
มั่นใจแล้วไงเมื่อก่อนไม่กล้าใส่คือเป็นอย่างกูถ้าใส่ตัวเล็กอะ เป็นอย่างนี้ เออตอนนี้ได้แล้วผอม
ได้แล้วผอม
อ่า
แล้ว
เมื่อก่อน
แล้ว
ผอมแล้ว
เมื่อก่อนเดินผ่านกูยังทักผิดเลยเอ้าไอ้ป้อง
อุ้ย
เอ้ย
แรงมาก
แม่ครัวทำอะไรมากินครับผม
มีเยอะมากทุกคนมันมีแบบอย่างละสามอย่างละสองกล่องอะไร
รับประทานข้าวมาแล้วด้วยดิ
อ้าว
วันนี้ลูกปลุกเช้า
อ้าว
อ่าวันนี้มีแต่คนตื่นเช้าพี่ดิวก็ตื่นเช้าไปส่งเอกสารเรื่องกัญชามา
เวลาปลุกตื่นจริงๆอะเก้าโมงแต่ที่อามโทรปลุกกูแต่แปดโมงอะ
อ้าวทำอะไรวันนี้
มันรถไปทำโตโยต้าให้กูเข้าไปรับ
อ๋อ
แล้วกูนอนไม่หลับเลย
<laughs> ยาวเลย
ยาวเลย
ตาสว่างอันนี้เหมือนกันเมื่อเช้าดิวก็ไปส่งเอกสารกัญชาแล้วก็ยาวตาสว่าง
ตาสว่าง แล้วต้องรอกี่วันถึงจะได้
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ใช่
ตื่นกี่โมงกันนะ
ตื่นหกโมงเช้า
เฮ้ยหกโมงพี่ก็ตื่น
ตื่นมาอาบน้ำเลย
ตื่นทำอะไร
ตื่นมาพลิกตัวแล้วก็นอนต่อ ได้ปะวะ
ได้ได้เดี๋ยวน้าใส่เสียงโป้งปังโป้งปังอ่ะหาคืนอยู่
ตื่นมาพลิกตัวแล้วก็นอนต่อ ได้ปะวะ
ได้ได้เดี๋ยวน้าใส่เสียงโป้งปังโป้งปังอ่ะหาคืนอยู่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง
เฮ้ย
อันนี้กะเพราหมูสับ
ใช่ค่ะไข่ดาว
อันนี้
พริกแกงไก่ไข่ต้ม
แกงไก่ไข่ต้ม
แซลมอนแต่ว่ามันไม่มีซอสเลยอ่ะ
ไม่มีซอสเหรอ
เออไม่มีซอสอ่ะ
แป๊บ ซอสมาซีมา
เฮ้ย
แป๊บ
อาซอสอ่ะอาเซียมา
ซอสมาซีมา เอาฮีโอเฮมาด้วยนะเว้ย
เฮ้ยโอ้ยเยี่ยม
ซอสเผ็ดซอสเผ็ดอ่ะซอสเผ็ดซอสเผ็ดอ่ะ
น้ำอ่ะมีน้ำไหมน้ำน้ำมา
มึงเจ๋งว่ะ
เฮ้ยเอาเอาน้ำมาด้วยนะ
มีน้ำมีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
เออมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงอ่ะ
โอ้โหยาวนะตับนี้ยาวนะตับนี้ยาว
เออ ตับนี้ไม่ได้ไหมตับนี้ล็อกแตกแน่นอน
ยาวอยู่ยาวอยู่
ไม่ได้นอน ไม่เห็น
อุ้ยโอ้ครึ่งโอ้ยหมด
โอ้ ยโลกใบนี้ใจดี
เรียบร้อยเหี้ยครึ่งถุง
หมด
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮีย
อุ้ย
เมื่อวานกูก็ชาเขียวไอ้เหี้ย
อ๋อกินกาแฟโบราณ
หลอดยังไม่ได้
ถืออยู่เฉยๆเกี่ยวอยู่อย่างเงี้ย นิ้วจะไม่มีแรงไงไอ้เหี้ย
หลอดยังไม่ได้แกะ
หมดแรงหมดแรง
ไม่ได้ดูดสักทีเลยด้วย
พี่หมอ
ยิ่งอมลูกอมอยู่มันแสบปากอยู่
อะไรอะ
ไอ้เรียกชื่อ
ไอ้เหี้ย
หนูโต้ยพี่
กูกูกูไม่หัน
เรียกกูตั้งนาน
เรียก
เรียกว่าอะไร
ไม่หันไอ้สัตว์
เจ๊อิงหันเลย
ทำไมเรียกจริง
เจ๊อิงแม่มัน
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตะโกนเรียกกูสองรอบไม่ได้ยิน
ไม่
เออ
ไอ้อิงหันบับเลย
ได้ยินด้วย เฮ้ยแต่แต่ดิวก็นั่งหันเหมือนกันแหละถ้าดิวโดนอ่ะ อันนี้พี่หม่องพี่หม่องกระดาวยอเป็นอ่าคนมาฝึกตำแหน่ง
เป็นผู้ช่วยกล้องเป็นผู้ช่วยตากล้อง
อ่าผู้ช่วยกล้องเป็นผู้ช่วยพี่พีพัชระของเรานะฮะ
อ่าโอ้โหพี่ขอบคุณมากครับ
อะไร ล็อกพัชระ
โอ้ย
โอ้ย
ล็อกพัชระ
ล็อกข้าวปุ่น
เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างล็อกกระปุ้นกับพี่พัชระ
ไม่อ๋อ
เป็นล็อกพัชระ
นู่นกอง
วันนี้เขาเป็นไอ้นี่ไอในในไอเนี่ย
เป็นไร
Fast and Furious อะ
นัดเหรอนัดเหรอ
เออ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  แล้วมุมกล้องก็ต้องแบบว่า ปึ๊บ นี่นี่นี่
น้าน้าใส่แก้วผมนะ
นี่มุมกล้องนี้เลยมุมกล้องนี้เลย
โดนน้ำเพิ่มตังค์แน่ ไอ้มีซีจีด้วย
โดนแน่ โดนแน่
ที่เมียเรากิน
หนูก็เชื่ออย่างนั้นแหละ ว่าพี่ไม่มีอารมณ์กินแล้ว
มีอารมณ์กิน
ก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่ามันจะทิ้ง
แนวใหม่เหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ยังไม่ได้แกะ
ทิ้งสัตว์น่าน้อยใจใช่ไหม
อ่ะนี่ฮะแนะนำให้คนดูรู้จักน้องจ๊ะจ๋า
จ้าจ๋าค่ะ
น้องจ๊ะจ๋า
ถล่มแน่โดนคนนี้เข้าไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่องกูแตกอ่ะ
แตกกระโดนมาแล้วฮะ
เอ็นผาจ้าจ๋าจ๋าจ๋าไปหมด
เพราะว่าอะไร
ดังมาก
โอ้น้องทำอะไร
ติ๊กตอก
ถามเขาสิเหี้ย
ติ๊กตอกค่ะชื่อว่าจ้าจ๋าฮานอยค่ะ
I'm getting ripped tonight อาร์ ไอ พี ไหม จีบได้ปะ ฮะ ไม่ได้เหรอ โอเค
ติดตามได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงเนี่ยข้างหลังถ้วยซีอิ๊ว อ่า
เลือกซะด้วย เลือกที่ซะด้วย
ก็ไหนๆก็จะเสียตังค่าซีจีให้นะเอาซะหน่อย เอออ่ะนี่ กะเพราฮะโดยนางฟ้าแม่ครัวของเรา
กะเพราอร่อยมาก
อุ้ยเขาวงเล็บมาแล้ว ชิมซะหน่อยโอเคฮะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไปถ่ายคลิปอ่าครัวอะไรอ่ะก่อนเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกนะครับผมนู่นนู่นนู่นเขากำลังเดินไปถ่ายกันตรงนู้นพี่ป้องกำลังเดินไป โอเค ทำนี้เด้อถ่ายเสร็จไงเดี๋ยวบอก
อ่ะวันนี้นะครับผมอย่างที่ดิวแนะนำไปเมื่อเช้านี้หม่องคนนี้นะครับชื่อเสียงโด่งดังใครทุกคนต้องเคยได้ยินเสียงเขาแล้วก็เห็นเขาในท่าของการล่อนจรวด ปาแล้วครับอุ้ยสุดแรงครับ เมื่อกี้ผมท้าไว้ผมท้าไว้บอกว่ามองสามารถล่อนแล้วก็ให้มันวนอยู่ในออฟฟิศพี่ได้ไหมมองบอกได้ครับ แต่ให้เอาให้มันอยู่ให้มันอยู่เอาที่มึงแบบว่าถนัดเลย อ่าวิธีมันจะเหมือนเราไหมวะไอ้บุ๊ก
โอ้ผมลืมวิธีพับจรวดไปหมดแล้วเนี่ย
ว่า
โอ้โห ผมว่าเขาก็น่าจะมีสูตรของเขาอะ
เออใช่อ่ะตอนนี้มองพับครึ่งก่อนนะอันนี้สูตรจะบอกบอกได้ป่ะเนี่ยบอกได้ป่ะ อ่าไม่ไม่ได้ว่าแบบว่าไม่ได้ว่าเก็บเอาไว้นะบอกได้ใช่ไหมบอกคนดูได้ ไม่ได้ไม่ได้เสียลิขสิทธิ์อะไรนะครับ
ตอนแข่งอ่ะจะใช้แค่
ครึ่งหนึ่ง อ๋อแข่งคือขนาดนี้ มองทำครึ่งของครึ่งนะครับเอาออกมามันเป็นครึ่งของครึ่งแล้วพับเป็นบ้านนะครับจะเหมือนคล้ายๆพับรถเหมือนพับรถ
คล้ายๆคล้ายๆรับหม่องมาเพราะมันพับจรวดเลยเนี่ย
ใช่
พับจรวดชนะพี่มีน
เออ
ไอ้วันสัมภาษณ์อ่ะพับจรวดแข่งกัน
ชิบหาย
ชนะพี่มีน
ไม่ใช่มึงเก่งมึงถ่ายถ่ายกล้องเก่งมันแบบบินโดรนเก่งด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงเคยเห็นการทำอย่างนี้มาก่อนมั้ง มึงเปิด YouTube ป่ะหรือมึงค้นหาเอง
เออมันเป็นสูตรที่ใช้
ใช้ต่อต่อกันมา
มาตรฐาน
เอามาตรฐานต้องพับอย่างนี้เหรอ
เขาใช้แข่งกัน
อ๋ออันนี้คือแรงสุดแล้วร่อนนานสุดแล้วตรงเนี้ย อ๋อ
แล้วแต่ใครจะไปดัด
อ๋อนับเวลาจากการล่อน
ดัดแปลง
ใช่
อ๋อ
มีใครแบบโกงไหมแบบร่อนปุ๊บแล้วก็เอาพัดลมเป่าไว้
ไม่ครับ
แอบเป่าได้ปะ
วิ่งตามเลย
เออโอ้ถ้ามันลอยเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ใช่ไหม
ห้าวันยังไม่ลงเลย
ใช่โป ใครไม่เห็นก็โง่แล้วเขาดูกันบนสแตนไอ้เหี้ย
นะ
ไอ้มองนี่สถิติเท่าไหร่นะอยู่บนคล้ายบนอากาศ
เคยทำได้นานสุดยี่สิบสองวิครับ
ยี่สิบสองวิอยู่บนอากาศมึงคิดดูมึงลองกระโดดดิ มึงกี่วิเอง
วิครึ่ง
นี่มันยี่สิบสองวิถ้าเกิดกูเอามือขึ้นถึงพื้นกี่วิอ่ะมึงเดามามึงมึงคิดมึงคิดว่าไงมึงคิดว่า
อ่า กูประมาณสักสองสามวิอ่ะเพราะกระโดดเพราะกระโดดมันวิเดียวเออ
อ้าว ใช่ใครๆหลายๆคนก็คิดอย่างนี้แหละมานับกันนะครับหนึ่งสองสาม
เออ อุ้ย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 สี่แล้วห้าแล้วหกแล้วเจ็ดแปดเก้าเหี้ยปัญญาอ่อน
แล้วมึงจะเล่นกับกูนะไอ้เหี้ยเอาหมันไม่เสร็จแล้ว ไอ้มอง
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยมันเท่เอ้ยหัวหนักเห็นไหมกูไม่เคยเห็นทรงนี้จริงๆหัวเขามีการพับทรงเหมือนเหมือนเก็บโรตีอ่ะเหมือนเก็บโรตีแต่ว่าหนักเว้ยมองร่อนให้พี่ดูหน่อยเว้ย
เออเออใช่ใช่ใช่ เออดิ
ดูของมึงดิ
มันมัน
อันนี้คือแบบว่าเด็กเด็กหลังห้องไอ้เหี้ยกระจอกมากเอาไปไอ้เหี้ยเอาไปพันยาเส้นดูดดีกว่า
อ่า
มามองอันนี้ดิ
เดี๋ยวล่อนโชว์ดิ
มีหางเสือด้วยไอ้สัตว์
เอออ่ะมา
เฮ้ย แม่งรอดแบบสบอยแม่งดูโอหน้าไอ้เหี้ย
ตลกตลก
มีอย่างสีชัวดิคนเขารออยู่ทั้งประเทศรอดูมึงร่อนมาทำหางเสือแล้ว
บอก
โอ้โหแน่ มองมองเอาไป มองเอาไปเลย
มึงออกจาก
ออกไปจากที่นี่ ไอ้สัตว์ตั้งแต่ร่อนเอวแล้วมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยพอร่อนจริงแม่งวิ่งวิ่งครึ่งไอ้เหี้ยไอ้บ้องเตรียมตัวนะ
แว่นแตกอะแว่นแตกอะ
อุ้ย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 นี่ไอ้บ้องกูไกลกว่ามึงอีก มาดิบ้องเอามาดิโอ้โหทำเป็นจับทรงด้วยไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องหรอก
เอาแรงเอาแรง
แข่งโดยตรงจริงๆแล้วคือเขาจะเฟี้ยงให้ขึ้นสูงใช่ไหมแล้วให้มันร่อนลงมาแต่ไกลเท่าไหร่ก็ช่างแม่งให้แม่งร่อนมาเฉย
ให้หนัง
เออไหนให้อยู่
ไปข้างข้างนอกไหมครับ
เฮ้ยมีมัน
จริงไหมเนี่ย
เอาไปดิเอาไปลองดิ มาเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกอ่าเดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วกูว่าโอ้โหแสบตาเมาก็เมา มาอยากเห็นเหมือนกัน เอาดิเอาสิเอานะฮะนี่ก็คือการโยนนะครับของมองนะครับ มีท่าโยนด้วยนะครับดูนะฮะดูท่าโยนจากมองนะครับจะเป็นรูปแบบไหนและจะได้กี่วินาทีนะครับอุ้ยอุ้ย เย็ดโจไปแล้วเฮ้ยไอ้มองไอ้มอง สามไอ้ห้า โอ้ยสามเย็ดโอ้มันล่อนลงมาโอ้ยอุ้ย มันมีมันมีท่าด้วยมันลงไปต่ำๆแล้วเฟี้ยงขึ้น เออขออีกรอบ ขออีกรอบ โอ้ยเมาก็เมากู เมาก็เมา
มาตากแดด
เอ้ามึงดูท่ามันนี่มันก้มต่ำปุ๊บ
นี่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 
เข้าไปขึ้นไปแล้วไอ้ดิ้วมึงดูโอ้ยน่าจะมืดน่าจะมืดโอ้ย ไอ้มองหน้ากูเกือบมืด
ไอ้มองไอ้มองฟ้าตำรวจโคตรเมาอ่ะ
ไอ้บ้องโอเคมึงทำได้พอ
เอาไหนเอ่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยหน้ากูจะมืด แต่ปกติแล้วมันจะแบบนี่ไงไม่มีลมเลยในไอ้นี่เลยในโดมเลย
เพราะว่าเขาแข่งกันที่ Indoor Stadium หัวหมาก
ใช่อ่ะ
กูก็แชมป์อยู่เหมือนกัน
แชมเปี้ยนเมาเหรอ
แค่เชียงเพียงนี้แหละ
ฮะมึงเอาก้มต่ำมันเหมือนมันไหมเนี่ย
นี่สูงเน้นสูง
เอาเลย โอ้เป็นไงล่ะ เฟียงเข้าหัวแตกไปเลย
น้องผมโอ้ไม่ตอบอะไรกูด้วย
เออ เอ้
ไม่ตอบอะไรโกรธโกรธกูหน่อย
มึงก็มึงก็รู้มึงก็รู้มันไม่พูด
เออมึงโกรธกูหน่อย
อ่ะต่อ
โอเค โอเคเนี่ยประมาณนี้แหละก็ให้ดูเป็นแบบประวัติของน้องฝึกงานของพี่หม่องของเราก็เดี๋ยวจะให้หม่องเอาแบบเอามาเล่นเรื่อยๆนี่ อ๋อหม่องเขา
มันพับสกุล
ไม่เขินกล้องละ
อยากเก็บเอาไว้อะที่มันพับสวยนะเว้ย
ใช่ไปเดี๋ยวแยกย้ายทำงานก่อนอันนี้กำลัง list รายชื่อเพลงเพื่อส่งให้ลิขสิทธิ์เพราะว่าบอกเลยว่างาน meeting เราเราตั้งใจจริงๆคือแบบว่าเนี่ยคือทุกเพลงที่เราร้องออกจากไมค์อ่ะคือต้องแบบไปเช็คลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นเพื่อทำให้ถูกกฎหมายจะได้ไม่มาโดนย้อนหลังอะไรอย่างนี้ นี่แหละไปแล้ว
มื้อต่อมา
วันพุธฮะวันที่สามวันนี้ถ่ายงานลูกค้าเป็นงาน Tower of Fantasy อะไรเป็นงานลูกค้านะวันนี้นี่มาพร้อมกันแล้ววันนี้มาเร็วเดี๋ยวรีบถ่ายงานลูกค้ากันครับผม
พี่ดิวดิวกินอะไร
อะไรก็ได้เอามาเลย
ดับดับดับมันสุก
กะเพราคะน้าก้อนกระเทียม
เอา เอาไก่จิกเด็ก
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งว้าว
อืม ท่องไม่เป็นเราอะ
เอาอยากกินอย่างอื่นถ้าไม่ได้ไม่ได้อยากกินเลย
ไม่ใช่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเพิ่มดอชะดาและตอปะตักอันนี้นี่
จริงเหรอ
เออเนี่ย
มึงก็เลือกไปเลยดีว่าสิ่งที่มึงอยากกิน
ต้อง มาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
เอ
เอามาทุกเครือข่ายนะครับ
ไปฮะปลาเยอะก่อนแป๊บหนึ่ง
มาโชว์ไม่สัตว์เฮียมันมาเยอะอะไรเฮีย
นี่ ปลาเยอะนี่ปลาเยอะบ่อปลานี่บ่อปลาของ
เฮียไม่ได้นะเว้ย
ป๋า
เฮียพวกนี้ไม่ได้
ทำไม
สัตว์ไอ้เฮียต้องไปประชุมดิวะ
ไอ้เหี้ย
เฮียมันจริงจังเลยเดี๋ยวไอ้นิวยึดแม่
มึงอะไม่จริงจังที่สุดเลยไออาร์มเออ โลกนี้ช่างใจร้ายไก่อาร์มเหลือเกินไอ้ที่วันนี้ล่อไข่ดาวเมื่อวานล่อชานม
เว้ย แดกใคร
โอ้โห ไอ้ตีนตีนโอ้
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเมื่อวานก็น้ำไอ้เหี้ย
อุ้ย
ก็ลืมให้หมาแดกเอ้าเครื่องมาไหนกู
เออเหี้ย
ที่จะให้หมาแดก
อ่ะวันนี้ก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ปกติทั่วไปชิวๆก็เป็นคลิปลูกค้าอีกคลิปหนึ่งนะก็วันนี้หลักๆแล้วก็คือวันนี้จะได้ไปเอาเหล็กออกแล้วนี่ไม่ใช่เหล็กดิเขาเรียกอะไรแม็กประมาณสี่สิบตัวนะวันนี้ก็คือได้เลิกเอาออกแล้วเดี๋ยวไปหาหมอก่อนแผลแห้งหมดแล้ว ถูกต้องนะฮะถ่ายเสร็จแล้ว กำลังเดินเข้าออฟฟิศชิวๆนะครับผม นี่หาเรื่องเซลหาเรื่องเซลโอเคก็เดี๋ยวจะกลับไปรับพี่ไนท์ก่อนก็เดี๋ยวไปอ่าโรงพยาบาลครับไปดูแผลกันว่าเป็นยังไงมาอัปเดตกันเนาะไปนี่มารับพี่ไนท์มึงแล้วพี่ไนท์เพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นปะตื่นนานยัง ตื่นนานแล้ว ตื่นตอนไหน
ตอน
โอเคก็เนี่ยรับพี่นายแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาเหล็กออกก็คือไม่ใช่เหล็กออกทำไมพูดติดชอบพูดติดเหล็กจังวะเอาแม็กออกเดี๋ยวพอเอาแม็กออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาดูกันว่าหมอลงความเห็นว่ายังไงนะครับว่าจะได้วิ่งเดินหรือว่ากระโดดรถเต้นอะไรได้บ้างเนาะโอเคอ่ะฮะไปโรงพยาบาลก่อน go to บางปะกอกรังสิตภาคสองไป ถึงเวลาเอาแม็กออก ทีเด็ดบอกเลย นี่พี่เดี๋ยวไปเอาแม็กออกมาแล้วพี่ป้อง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เจ๋งดิแต่แบบเขาบอกว่าเขาไม่ให้เปิดอ่ะนี่นี่เดี๋ยวแอบไปถ่ายรูปมาพี่ว่า
ไหนดูดิมึงไวจังวะ
ไม่ได้ถ่ายรูปแผลนะถ่ายรูปไอ้เครื่องมือที่แม่งเอาแม็กออกอ่ะ
หุย น่ากลัวกว่าแม็กอีกไอ้เหี้ยเขางัดเลยเขาตัดก่อนแล้วค่อยงัด
งัดงัด
งัดเลยเหรอแล้วมึงแบบรู้สึกแบบวึด
งัดออกไปเลย
ผ่านผ่านมาหลายคนแล้วด้วย
แบบวึด ดูดิงานหนิมเลย
โอ้โห
แล้วมันแล้วมันแล้วมันรู้สึกวึดวึดป่ะ
รู้สึกวืดวืดรู้สึกวืดวืด
จริงๆเราก็ใช้ที่ได้นะเนี่ย
คัตเตอร์ใช่ไหม
คัตเตอร์เนี่ยตรงตรงเนี้ยตรงไหนวะคัตคัตเตอร์ตรงไหนงัดวะ
ข้างหลังเลยเหรอ
เออใช้ข้างหลังมีงัด
โอ้คุณ กุญแจบ้านงัดก็ได้อันไหนอันไหน โถ
นี่ไปทำไมโรงพยาบาลนะเสียตังค์ฟรี
โถไป หกเจ็ดร้อยนั่นไม่น่าไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่เจอหมอสบอนนี่
โอ้
ทีหลังบอกสิ
จบแล้ว อืม
ลืมไงลืมบอกนะ
ถ้ากูเลือกมหิดลกูไม่ได้เจอพวกมึงแล้ว
มาเป็นหมอแล้ว
ป่านนี้โอ้โหตรวจเพิ่มผ่าตัดกูด้วย
โอ้ย
อ่ะถ้าถ้าถ้ามึงแบบว่าแบบไม่สบายแล้วเข้าไปในห้องแล้วเจอคนหน้าอย่างสบอนเป็นหมอมันจะ
พี่ผมขอย้ายโรงพยาบาลได้ไหมพี่
ไว้ใจได้ปะวะ
ไม่ได้ดิอันนี้นะทำอะไรเนี่ย
อ่าทำรูปติดบัตรให้ครับ
อยากเห็นใบนี่ไหมพาสปอร์ตของสบอนจะไปอินเดียต้องส่งที่ถึงจะผ่าน
โอ้โห
เนี่ยต้องเปิดหน้า
ญี่ปุ่นเลยเนี่ยหนุ่มญี่ปุ่น
เรียนป่ะ มันมีรูปหนึ่งนะที่ไม่มีหูด้วย
เนี่ย ใส่หูว่าเพิ่มหูโอ้โห
ไอ้นะเราถ่ายใกล้อ่ะ
ไม่เห็นหูเลยอ่ะ
เขาถ่ายไกลๆแล้วก็ซูมเอา
หูหายไปแล้ว
โอเคก็ไม่มีแล้วจะปิดคลิปแหละก็นี่ละกันจะฝากบอกคนดูว่าเออขอบคุณคนดูทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะครับเกี่ยวกับขาดิวเนี่ยแหละเพราะว่ามันมันตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยเนาะหลังจากนี้คือดิวจะจบเรื่องขาแล้วดิวจะไม่พูดถึงมันอีกเลยเพราะเนี่ยคือขาจริงๆของดิวแหละที่ไม่มีเหล็กไม่มีอะไรแล้วเป็นขาเพียวๆแล้วก็นั่นแหละอยากจะขอบคุณคนดูทุกคนที่คอยแบบให้กำลังใจดิวด้วยหลายๆคนนะ
ใช่ อ่า อืม
แบบว่าเออพี่ดิวขาหายยังพี่ดิวเป็นยังไงบ้างเออหลายคนก็เดินเข้ามาถามว่าพี่ดิวขาหายยังครับก็อยากจะบอกว่าเนี่ยอยู่นี่ไม่ได้ไปไหน
อ่า หายแล้วหายแล้ว
ขาอยู่นี่เออ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงๆนะแค่แบบอยากได้คะแนนความสงสารจากทุกคนไอ้หักอะไรก็ ซีจี
แสดงแสดงเออ ซี จี นะทำ
มันก็เดินแกล้งเดินเป๋อยู่ที่บ้านก็เดินธรรมดาไม่ได้แบบไม่ได้เจ็บจริงแค่อยากให้ทุกคนแบบว่า
คนทำครับ เออเดินปกติวิ่งใช่ ซีจี เรียกยอดวิวแหละ
ตก เรียกยอดวิวอะไรอย่างงี้
คนเชื่ออีก บอกจบจะจบดีๆก็ไม่ดีละช่างแม่งแล้วเอาอย่างเงี้ยแหละอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ดีโอสตอลั่นด้วยแล้วก็เอออย่าลืมเนี่ยเสื้อสวยๆนี่เป็นคลิปแรกนะที่โปรโมทอ่ะก็คือมีเสื้อของ ดี โอ แล้วนะตอนนี้แก๊งโซฟาทุกคนคือแบบว่าไปเลือกสรรกันได้นะครับผมมีทุกไซส์เลยยกเว้นไซส์ S ก็มี M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ระดับพี่ป้องใส่ได้นะเออ
ใส่ได้ถ่ายรูปไปแล้วลงในเพจแล้วใส่ได้
เออโอเคประมาณนี้ก็ให้นะอ่ะสวัสดีคนดูแล้วกันนะตัดต่อของเรา
สวัสดี สวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ยเอ้ยจบเลยเหรอจบเลย
จบจบเลยแต่
ไม่มึงไม่พูดหน่อย
ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปเลย
นิดนึง
สวัสดีครับผม
ฮี่ขัดใจวะ